ปัจจุบันสังคมไทยเข้าสู่ความเป็นพหุวัฒนธรรมมากยิ่งขึ้น ความแตกต่างทางศาสนาและเชื้อชาติของคนในชุมชนย่านเมืองเก่าจังหวัดสงขลา ที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นในแง่ของประวัติศาสตร์ โดยเฉพาะการอยู่ร่วมกันของสามศาสนา ศาสนาพุทธ ศาสนามุสลิม และชาวไทยเชื้อสายจีน ซึ่งต่างเคารพและยอมรับความแตกต่างของกันและกัน ทั้งสองส่วนนี้เป็นการเสริมสร้างเสน่ห์ให้แก่คนในชุมชนย่านเมืองเก่าแห่งนี้
เก่าตรงนี้จะเป็น คนไทยเชื้อสาย จีนแล้วก็เชื้อชาติไทยนะครับที่มาตั้งรกราก ที่นี่เขาเรียกว่า สามหลักผสมเจียวเป็นหนึ่งเดียวในบ่อยางหมายถึงว่า ชาวไทยเชื้อสายจีน ชาวไทยเชื้อชาติไทยแล้วก็ชาวไทยเชื้อชาติมุสลิมเนี่ยอยู่กันด้วยรับความรักสามัคคีกันครับผมคือมีการติดต่อทำมาค้าขายกันครับผม
อย่างไรก็ตาม การอยู่ร่วมกันบนความแตกต่างของคนในชุมชน มิได้ทำให้เกิดปัญหาในทางตรงกันข้าม ผู้คนกลับให้ความช่วยเหลือกัน โดยไม่ได้คำนึงถึงความแตกต่างของชาติพันธุ์แต่อย่างใด แม้กระทั่งเทศกาลที่จัดขึ้นในพื้นที่ ก็มีการปรับตัวและผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมกันอย่างกลมกลืน
ในการอยู่ร่วมกันของทั้งสามศาสนิกนะครับ ทั้งพุทธแล้วก็จีนแล้วก็อิสลาม มีการร่วมมือกันมีการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ไม่ได้แบ่งว่าศาสนาไม่ได้เป็นตัวแบ่งของสังคมที่อยู่ตรงนี้นะครับ ต่างคนต่างก็รู้หน้าที่ของตนเอง ต่างคนต่างก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันทำให้บรรยากาศของที่นี่น่าอยู่ครับ เป็นบรรยากาศของการรวมตัวที่อยู่รวมกัน จริงๆครับ
เมื่อนักท่องเที่ยวเข้ามาเยือนในย่านเมืองเก่า จะได้สัมผัสถึงความเป็นอยู่ของคนในชุมชน เกิดความประทับใจในการอยู่ร่วมกันอย่างลงตัว ทั้งยังได้เรียนรู้ความแตกต่างของวิถีชีวิตและความประทับใจในภาพรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ บ่งบอกถึงความเป็นเอกลักษณ์ของคนในท้องถิ่นได้อย่างลงตัว
ทั้งพวก ปีนังอะไรพวกไอ้มาเลเซีย พวกเวลาระยอพวกมาเลเซียก็มาเที่ยวกันเหมือนกัน ว่าเราอยู่กันได้เราไม่เคย รังเกียจเดียดฉันอะไรพวกนี้ไม่เคยรังเกียจนะพวกนั้น เขาก็ไม่เคยรังเกียจเราเราก็ไม่เคยรังเกียจเขา
จากความหลากหลายภายในชุมชนทำให้มองเห็นถึงสังคมพหุวัฒนธรรมที่มีความยืดหยุ่นและอยู่ร่วมกันท่ามกลางความแตกต่างโดยสมาชิกในชุมชนก็เปิดใจยอมรับให้เข้ากับคนทุกเชื้อชาติศาสนาและวัฒนธรรม แม้กาลเวลาจะไหลผ่านไปสักเพียงใด แต่คนในชุมชนย่านเมืองเก่าจังหวัดสงขลาแห่งนี้ก็ยังคงอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขต่อไป